เป็นไงปึ๊บ
โอ้โหนี่
โอ้โหดูดิ
อ๋อสุดยอดเลยอะโอ้มันแตกเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยแตก
โอ้โอ้เก็บเมียอยู่นะนี่นะ
กระเทียมไทยเราหรือกระเทียมจีนเนี่ย
เนี่ย ขอจีนนี่เขาว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ได้นี่มาครับดูเส้นๆอะไรเอ่ยนี่คือสมองหมูนะครับแล้วก็ไส้หมูนะรอดูนะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดแล้วจะให้พ่อทำนะครับจะเป็นอะไรมาเดี๋ยวเราติดตามกันถามพ่อก่อนว่าจะทำได้ไหม ไปก่อนอื่นไปหาพ่อก่อนครับทำไม
หอมหอม
อ๋อ
<laughs> ชื่อหอมของมันเลย
ซื้อกระเทียมเหรอ
กระเทียมมันเป็นพันธุ์นะเนี่ย
โอ้ยช่วงนี้ช่วงหน้ากระเทียมเนาะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันใจหอมเมืองเลยมันเป็นหอมจีนว่ะเขาว่านะพันธุ์ใหม่พัน
หอมจีนหอมจีนนี่หอมหัวใหญ่มั้ยจ๊ะ
หอม ใช่มันเป็นหอมขาวมาเมืองจีนเขาว่าไหนมันเหมือนกันรู้
อ๋อหอมกระเทียมมาจากเมืองจีนเหรอ
อะไรวะ
กระเทียมใหม่ๆเลยครับ
เอาอย่างมานั่น
ฮะ
เอาอย่างมา
นี่โอ้
ไหน
อองออองอไม่ใช่ลาบ
ลาบกะ ฮะ
อองอวันนี้มีเมนูเด็ดที่อยากให้ทำไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเพราะดูก่อนดูวัตถุดิบก่อน
อ๋อ ไหนอ่ะ อะไรทำ
นี่โอ
วัตถุ
้
อ๋อในหม้อกันเนี่ยหม้อขนาดเลยโอ้มือหน่ำกินเลยอ๋อนะ
นานแล้วแล้วก็มีไส้อีก
ใช่
นี่คืออ๋อเราเคยทำหลายรอบแล้วนะแอปเนาะ
แอบ
แอปก็มีหลามก็มี
แอบ หลามแอบ
อันเนี้ยผมเอาไส้มาด้วยผมอยากให้ทำเหมือนไส้อั่วเพราะ
มันใช่โอ
ที่แบบใส่เครื่องเหมือนเราจะหลามอะแต่เราทำในไส้อะ
อ๋อ
ได้ไหม
อย่างคล้ายๆใช้โอนะกะเอาแถมน้ำชัยก็นึ่ง
เออ ใช่เอาใส่ในไส้แล้วก็นึ่งแต่ปกติเราหลามในกระบอกไงแต่อันนี้เราใส่ในไส้
อันนั้น ในลองเลยเนาะ
มาหั่นเป็นชิ้นโอ้โหน่าจะอร่อย
จัดเดี๋ยวรับหนึ่งนะ
ได้ไหมทำได้คิดว่าได้เนาะ
ไล่กะ ว่าไม่ชอบเครื่องหน่อย
หาเครื่องหาอะไรก่อน
หาเส้นก่อนครับ
นี่ครับได้ละเมนู ใหม่แล้วเนี่ย
เมนูใหม่
สมองยัดไส้
ผมมองเหยียดใช่นะลองเลยก่อน
<laughs> มาเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันครับ
ไม่ชอบเครื่องก่อน
ทำได้อยู่เขาทำได้อยู่
ไล่กะ
นึ่งเนาะนึ่ง
หนึ่งกะ
โอเคครับมาเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์เรียบร้อยเอาพ่อก่อนที่จะไปล้างไส้กับล้างสมองไปล้างสมองนี่แปลกๆนะล้างสมองพ่อรู้ไหมคืออะไร
แล้วอ๋อ
ถ้าเราล้างสมองคนหมายถึงว่า เขามีความเชื่อแบบนี้แต่เราไปล้างไปพูดจนเขาเชื่ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาว่าล้างสมอง
อ๋ออันนั้นห้องล้างสมอง
คนที่ดีๆกับอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาพูดจนไม่ดีอ่ะจนล้างสมอง
ครับ อ๋ออันนั้นล้างสมองกะบอกเขาคนเป่าหูนั่น
เขาเรียกล้างสมอง เป่าหูก็อีกอย่างหนึ่งก็อันอย่างเดียวกันก็หมายเหมือนกันมาล้างสมองเอาไว้ก่อนมาเครื่องมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อยครับผม
เป่า เครื่องมันกะนี่ครับเกลือชูรสนะครับหอมขาวพริกแห้งนะครับข่าขมิ้นหอมแขกนะครับตะไคร้
หอมกระเทียมใหม่ๆอ่ะสดๆเนี่ยต้นอย่างเงี้ย
หอม
หาดูยากนะเพราะว่าปกติเราไปซื้อตลาดก็แห้งแล้ว
โอ้
นั่นอันนี้สดๆเลยเอามาจากสวนเลยนะครับ
นะ จากส่วนมันละ
คือสวนญาติครับก็ซื้อมาซื้อเก็บมาหน่อยไปดูไส้เราไปล้างไส้
เอาเขาไปดูใส่ไปล้างใส่ก่อนล้างสมอง
ล้างสมอง ไส้ครับ ไส้หวานเขาบอกไส้หวานนะ ไม่รู้หวานหรือเปล่า
ใส่หวานมันก็มันใกล้โขมนะมันก็เหมือนนี่นะ
เดี๋ยวล้างไส้ข้างในออกหน่อยเนาะ
ล่างกะล่างกะออกกะขมนะ
แต่เราไม่ขูดแล้วมั้งผมว่าข้างในเป็นไส้หวานอยู่
มันขูดละมันขูดละเขาล่างเหรอ
เอาทั้งแบบเนื้อมันด้วยจริงๆถ้าทำไส้อั่วนี่เขาจะขูดเอาข้างในออกหมดเลยเนาะใสๆแต่นี่เราเอาด้วยครับน่าจะล้างพวกอะไรข้างในออกนิดหน่อยเพราะมันนี่เราใส่ด้วยไหมเพราะสมองมันไม่ค่อยมันไงไส้อั่วเขาใส่
เออเมียละเมียละ เอากันนะ เออเสือมันอ่ะเออเมีย
มันนะเราเอานี่ใส่หน่อยเนาะแต่ไม่ใส่เยอะนะ
ไหนกะ เสือน้อยเดี๋ยว
ใส่นิดหน่อย
เสือมอกมันน้อยนะกะ
ครับให้มีความมันๆหน่อยเอามา
โอ้โหหมออยู่เลยเนี่ยนะ
มออยู่ ปึ๊บนี่เป็นเส้นเดี๋ยวดูดิ
เนี่ยเออเส้นยาวข้นาดเลยนี่นะ
โอ ครับ มันหมูเอ้ยไม่ใช่ไส้หมู ไส้อ่อนไส้อ่อน
ใส่อ่อน ใส่หวานมันหวานก็ขมมาแล้วของอย่างเนี้ย
สองอย่าง โอ
นี่หมดเลยยาวดีขนาดเหรอ
้ นี่อันนี้อะไรพ่อเอาผมว่านี่ดีกว่ามีเนื้อด้วย
เออนี่กะเอาเนี่ยเขาว่าอันนี้มันมีเอ็นมีมันเหมือนกันอันนี้นะหมดเลย
นี่สับใส่ เฮ้ยบางคนเขาเอาไปทอดเลยนะพ่อทอดกรอบแล้วก็มายำแต่มันเยอะครับอันนี้ตรงนี้มันเยอะแต่อร่อยอะไรที่เป็นมันนี่อร่อย
เออนี่ทอด เขาก็หม้อนี่นะ
ปึ๊บ พวงสุดท้าย
เอาละ
เธอดู
อันนี้พักใส่หน่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวสับ
เอาเนี่ยออกใส่หน่อย
ใส่ในสมอง น่าจะพออยู่นะเพราะว่าไส้เนี่ยครับมันจะใหญ่อยู่ดูดิใส่ได้เยอะอยู่
เออใหญ่กัน
ของอเรา1 กิโล ดู
ได้ละ
จะได้มีรสชาติของสมองเต็มๆนี่ น่าจะไม่ขมครับ
นี่เนาะสีขาวอยู่หรอ นี่ครับ เรียบร้อยล้างสมองก่อน
ล้างสมอง <laughs> แปลกๆครับล้างสมอง น้ำเดียวมั้งล้างแค่น้ำ
น้ำเดียวก็พอแล้ว
เลือดน้ำอะไรออกนิดหน่อย
โอ้สุดยอดเลย
ผมว่าเข้าทั้งหมดอยู่นะเข้าในไส้อะไส้มันใหญ่อยู่
เข้าป่ะ ใส่มันยาวอยู่รู้
กระเทียม
โอ้โหนี่
นี่ ดูกระเทียมนี่ก่อนกระเทียมสดๆแล้วดูกลีบมันเป็นยังไงเพราะอันที่มันสดๆเนี่ย
พอเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมที่เขาไปดองอ่ะเขาเอาสดๆดองเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าทำกระเทียมดองก็ต้องกระเทียมสดนะครับ
กระเทียมสดเนี่ยอันนี้มัน เริ่มกรีดแล้วนะเพิ่นลองหัวห้อยแล้วเนี่ย
ห้
นี่กีบ
อยก็คือเอาห้อยไว้ให้มันแห้งโอ้ย
แห้ง นี่
ลูกใหญ่นี่นะเนี่ย
กีบมีอะไรอยู่นะนี่นะนี่
เอ้ยมันเป็นกระเทียมไทยเราหรือกระเทียมจีนเนี่ย
เนี่ย เขาจีนนี่เขาว่า
ดูคุณผู้ชมเอาเพราะหรือว่ามันเป็นกระเทียมจีนที่เขาขายอันแห้งๆหัวใหญ่
เนี่ย นั่นน่ะเขาว่านะพันนั่นนะที่ว่ามันใหญ่อะ
พันนั้นเหรอแต่มันไม่ค่อยใหญ่
มันไม่ใหญ่ โอ้โหบางตั้งครึกเนอะบ่ใหญ่นะ
ถ้ามันแห้งมาแสดงว่าพวกเปลือกมันนี่แข็งนะเนี่ยไม่เหมือนกระเทียมไทยเรานะ
ไม่เหมือน
อ๋อเขาเอากระเทียมจีนใหญ่ๆมาปลูกบ้านเรานะเนี่ยเนาะเอาพันธุ์เข้ามา
เขาว่าจื้อเอาพันกำลังว่าผม
หัวมันเนาะไม่ใช่เม็ดมันกลีบมัน
นี่ กีบเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่นะ
โอ้ใหญ่จริงกระเทียมจีนแหละเนี่ย
นี่
เราเพิ่งเคยเห็นครับกระเทียมจีนแบบยังไม่แห้งนะ
นะ
เนี่ย
นี่
ก็ลองชิมดูไหมมันจะฉุนหรือเปล่า
มั นก็ชูนกะ
ไม่อันสดๆเนี้ยของจีนยังไม่เคยนี่ลองกัดดูหน่อย
เอา
มันจะฉุนเหมือนของไทยเราไหม
เต้าดีออกมันค่อยออกหวานๆเลยนะ
ไม่เท่าหรอ จริงเหรอกัดเราไม่กินได้เลย
มันถ้าเป็นความเพราะมันขิวขนาดละ
จริงแต่มันก็ออกเผ็ดๆแต่มันกลิ่นไม่ค่อยแรง
ออกหวาน แค่เดียว ถ้าเขาต้มอย่างไรเฉิงได้เลยนะ
ต้มปลาต้มอะไรเนาะกินได้เลย
ต้มปลาต้มไก่ได้นะ ใส่เป็นนุ่นได้เลย
เตรียมเครื่องไว้แล้วครับต่อไปตะไคร้นี่หั่นซะหน่อย
หั่นตะไคร้ก่อน
จะได้โขลกง่ายนะครับ มาหั่นตะไคร้เดี๋ยวมาโขลกเครื่องกันครับ
โขลกพริกก่อนนะครับ
เริ่มจากพริกแห้งครับอ๋อใส่เกลือเฮ้ยใส่นิดเดียวพอเดี๋ยวเราจะต้องใส่นะหรือว่าใส่พอดีเลย
เร็วๆก็ใช้เอา
ตะไคร้ข่าใส่เลยไหม
ใส่ เลยใส่เลย
โอเค
ขาตะไคร้โขลกแล้วกันเอาเลยก่อน นี่ใส่ลงไปที่เหลือนี่นะ หอมแขก
เทียม
ขมิ้นลงไป โอ้โห นี่ครับได้ละ
เรียบร้อย
ที่ใช้ติดกันนะครับ
นี่เราจะใส่ในสมองด้วยครับจะได้มีความนุ่มขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่มันอย่างเดียวครับมันมีเนื้อมีอะไรมันด้วยเนี่ย
ใส่มัน ชูรสนะครับ เกลือนะครับ คนเข้ากัน
อุปกรณ์ของเราก็มีอันนี้คือที่กดลงไปถาไม่เข้าอันนี้ตัวดันนะครับ
เออ้ผม
ดู คนให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะ
นั่นแหละนี่ ได้แล้วครับ
เรียบร้อยมัดท้ายไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมัดก็ได้มั้งพ่อ
มาและกะ
มัดเลยเนาะ
มาเลยกะ
มัดให้แน่นนะครับ
นี่
อุปกรณ์ล็อกมันครับ นี่ แล้วก็ล็อกไว้แบบนี้ จะได้ยัดแบบง่ายๆครับ
นี่
ปึ๊บ อันนี้ไม่เหมือนตอนเลือดนะพ่อยัดยากนะอันนี้
เนี่ย อันนั้นมันเป็นเลือดแล้วเนาะนี่
จริงๆเขามีเครื่องตัวยัดมันนะง่ายๆไม่เป็นไรครับ
ถ้ามาปรุงเครื่องกลิ่นหอมขนาดนี้มันชุบไปชุบด้วยนะ
หอมเครื่องที่โขลกมาเลย โอ้ผมว่าเส้นเดียวก็จะหมดแล้วมั้งนี่
เอากันหน่อย เดี๋ยวลงอยู่ลง
ลงอยู่ลงอยู่ ลงอยู่ลงอยู่ แต่มันต้องได้ดันบ้างมันจะลงตอนมันหนักๆอะพ่อ
นั่นแหละ
ลงเป็นเส้นนี้เลย โอ้ อุ้ยน่าอร่อยครับ
อ๋อ
สมองนะครับไม่ใช่เลือดไม่ใช่ไส้อั่วเลยนะ ดู
โอ้ป่องหูนี่
นะ
นี่ในหูนะ
เป็นรูเหรอ
นี่
โอ้ไส้เป็นรูงั้นเดี๋ยวเราก็
เอากันมาแล้ว
มัดเอามัดเอา
เป็นยัง
รั่วมันรั่ว กลายเป็นไส้อั่ว ชิ้นเล็กไปแล้ว
ใช่ สั้นละมันไม่หู
ตัดเลยไหมเนาะตัดเลยเนาะตัดแยกกันเลย
นะ อะไรก็ตัดเลยกันเนาะ
ตัดเลย ปึ๊บโอ้ชิ้นแรกเป็นชิ้นเล็กครับโอ้เดี๋ยวท่านต้องน่าเจาะรูเนาะพ่อเนาะ
เอาละ นั่น
ให้ลมให้อะไรมันออก
เครื่องก็ทำงานหน่อยนะเอาละเอาละ
นี่ค่อยๆไหลค่อยๆไหล
นี่
โอ้ อุ้ย โอ้ยไม่แตกนะพ่อเนาะมันตึงๆหนังมันเหนียวอยู่ครับเดี๋ยวลองเจาะรูให้หน่อยนะ ผมว่าต้องเจาะนะ
เดี๋ยว
ไม่เจาะไม่ได้เนี่ย
มันชุกเลยเนาะให้มันตื่นนะกับจอกัน
ให้มันตึงหน่อยเอาไปนึ่งให้มันตึงหน่อยค่อยเจาะรูครับ มัดจับไว้นี่นะปึ๊บอ้าวเข้ามาเลย
เอาละครับนี่ได้ละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยละนี่ ไปเลยให้ละ
ปึ๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชมดูไส้เหลือเยอะเลยอ่ะ <laughs> นึกว่าจะไส้จะไม่พอจริงๆมันไส้มันใหญ่นะครับใส่ได้เยอะมาเดี๋ยวต่อไปนำไปนึ่งเนาะ
มันตัวใหญ่อยู่นะ มันเป็นเนื้อละ
ไปครับ เดี๋ยวใส่เตรียมนึ่งครับ
โอ้นี่ เตรียมเลยเตรียมเลย โอ้ย อีบ่เนาะ
ทับไปเดี๋ยวกลัวมันขยายไม่ได้ครับไปนำไปนึ่งครับผม
นี่ โอ้
เอาไม้รองหน่อยครับ
นี่ครับ
เอาซึ่งนึ่งวางลงไป
ลงไปโอ
โอ้ย
้ครับปิดฝาก่อนนะครับ เปิดด้วยหน่อยนะ
หลังจากปิดไป10 กว่านาทีนะ
นั่นน่ะมันเป็นไรอ่ะเปิดให้ก่อนเนอะ
ไม่รู้ กลัวมันระเบิดแหละปัญหาเนี่ย
นั่นแหละเอากับหูรู้เนาะ
เลือดเราทำเลือดตอนนั้นก็ระเบิดอุ้ย
โอ้มันแตกเลย
อุ้ย อุ้ยแตก
โอ้โอ้ลองเจ้าหูนะเนี่ยลองเจ้าหู
จอ รู้หน่อยจอรู้หน่อย ให้มันมีที่ระบายอากาศมันเนาะ
เมียละเมียละ
น้ำเนี่ยน้ำมันจะได้ออกครับนี่จะได้ไม่แตก
นี่จุ่มมานี่น้ำมันนะ
ครับ กันไว้กันไว้
เอานี่หน่อยหนึ่ง
ครับ ดูดิ
พี่เอาหูหน่อยนี่น้ำเป็นน้ำแล้วนะ
เนี่ยนะครับ เจาะให้มันมีรูระบายอากาศครับ เอาอีกหน่อยเนาะยังไม่สุกให้มันสุกดีๆหน่อย
เออ
สมองครับ เจาะรูไว้ระบาย
ปิดผาไว้แล้วครับโอ้โหจ่อหูไปก่อน
โอ้ผ่านไปเป็นเกือบชั่วโมงครึ่งมั้งรวมทั้งหมดอะ
เปิดเลย นั่นแหละมือนั่นนะเอาละครับ
ระวังร้อนนะเพราะ ไอพวยพุ่งมันร้อนมากโอ้ยร้อนๆเลยครับ
ไหน
แบบนี้ อุ้ย
โอ้โหนั่นรู้กับกลุ่มโอ้โห
อุ้ย อุ้ยพ่อ เอ้ยมันเหมือนมีรอยแตกอีกอันหนึ่ง
ฮะ
นี่ตรงกลางอะพ่อลองยกดูหน่อย
มีหน่อยนี่เตียก
โอ้แตกหน่อยแตกหน่อย ได้ไหมถือว่าสุกยังเราไปย่างอีกหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ย่างยังกะ
นี่
เอา
น่าจะได้แล้วครับหลายชั่วโมงละ มาเดี๋ยวนำมาย่างอีกนะครับผม
โอ้หอมขนาดนี้เอาละครับรอไว้นี่ก่อนเคียงลงไปแล้วครับ
อุ้ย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 ดูใหญ่ไหม
โอ้โหใหญ่อยู่เนอะ
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยมา
นี่ นี่
อ๋อได้อยู่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นิดเดียว
โอ้ฟาดอยู่เนอะ โทษ
จับจับปลายไป
ไป
มันเพิ่งออกจากหม้อสดๆอ่ะ โอ้ยย่างอีกสักหน่อยครับ
โทเอาอีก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 ฮะใช่
ไส้อั่วอ่องออันนั้นไม่ย่างแล้วมั้ง
ฮะอันนี้อย่างไหนปอเนาะ
อันนั้นเนี่ย
อันนี้ปอเนาะ
กลัวมันเละครับ
อันนี้ไปเนี้ย
นี่อันนี้นี่มันสุกแล้วเนาะ
สุกละสุกละสุกแล้วนะ
ย่างให้หอมแต่ถ้าเอามาย่างอีกผมว่ามันจะเละไหมนะ
มันเละ
โอ้ยมันออกแล้วย่าๆเศร้าๆ
มันละ
ฟังเสียงครับเสียงเศร้าๆเลยเดี๋ยวรอกลับด้านมาเจอกันครับ
โอ้โหหอมขนาดนี้
โอ้ย
โอ้นี่วะมันอ่ะ
ตึง
โอ้ผิดวะเนาะ
กลับด้านเหรอโอเคเอา
กลับด้านก่อน
เป็นเหมือนไส้อั่วกลิ่นนี่ก็หอมๆเลยนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ โอ
โปดโท้ผม
สวยงามสวยงาม
โอ้ย
โอ้ยดู
หอมขนาดละ
ไส้อั่วไส้อั่วสมองครับ
โอ้
ไส้อั่วอองอดูมันนะออกมา
หมดเลย โอ้ หอมอี
มาอีกสักหน่อยครับอีกสักหน่อยกลับด้านดูอีกทีเสียงนี้
กลิ่นหอมเลย นี่นะ
ซิวๆเซลๆเลยครับ เป็นไงปึ๊บโอ้โหดูดิ
โปดโทนี่
โอ้สวยงามสวยงาม
อ๋อ สุดยอดเลยอะ
สีสันสวยงาม
โอ้หอมดีเลย
ด้านนี้เซลๆซิวๆก็สุกแล้วเนาะลองดูด้านโดนไฟหน่อยเป็นไงเป็นไง ปึ๊บโอ้
โปโทเอาละอู้โอ
ยเรียบร้อยแล้วไป้
นี่เอาละครับเอาละเอาละเอาละ
โอ้ยสุกแล้วมา ลงไหมลงไหมโอ้ย
ลง
โอ้ยร้อนร้อนมาปึ๊บปึ๊บ
โปโท
เรียบร้อยครับผมไส้อั่วสมองมาหั่นดูครับ
ใช่อูใช่อู โอ้โหเว้ย
โอ้ยดูดิ
พอรู้
มันเป็นขดๆอย่างนี้เลยนะดูดิ
โอ้โถเนี่ย
หั่นดูหน่อยไหมพ่อเป็นไง
โอ้โหนี่โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ยมันร้อนมากเลยดูตองเป็นรอยเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลยกะบนไฟเอา หันแล้วเนอะ นี่ครับหันแล้วครับผม
ตัดดูนะข้างในเป็นไงครับ อุ้ยแต่มัน
โอ้
ขาดง่ายนะเนี่ย
นี่พอเลย
มันกรอบไงหนังมันกรอบแล้ว
หลังกรอบละ
โอ้
โปดโถโอ้โห
ร้อนร้อนอุ้ยชิ้นใหญ่ไปกินไม่ได้หรอกเพราะมันร้อนแน่นอน ดู ดูข้างในหน่อยเป็นไง
โอ้โห กินได้หอมขนาดเลยอะ
โอ้โหหอมหอมหอมอ่อนๆเนาะ
โอ้หอมอ่องอ้ออะมันหอม
หอมอ่อน
หอมอ่องอ้อหอมขมิ้น หอมหลายอย่าง
ไส้มันมีกลิ่นมันที่เราย่างด้วยอ่ะ
อันนี้ชุดยอดเลยนี่อ่องอ้ออย่างอ่ะใช่อูอ่องอ้อนี่ครับโปโท
ไส้อั่วอ่องอ
โอ้โห
ดูเฮ้ยขาวๆนี่คืออ่องอเนาะ
อ่องอ้อมากันนี่
คือจริงๆมันอ่องอเน้นๆแหละเราใส่เครื่องไปนิดเดียวข้างในอ่ะ
นั่นแหละมันมีมันเป็นอ่องอ้อทั้งหมดนะมันมีเครื่องมันหลายมันมีอะไรสักอย่างอ่ะเอาเลยครับนี่
นี่ครับ
อีกาโมขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาโมขนาดอร่อยสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลย เป็นไง
โอ้โธ่
มันมีกลิ่นอะไรบ้างเป็นไงรสชาติอ่ะ
กินอ่องอ้อในฉุนขนาดแล้วก็กินขมิ้น
อ๋อมีกลิ่นของออยเยอะ
มันหอม เยอะกินที่เขาย่างเนี่ยมาชุนกันนะโอ้โธ่มันเข้าขนาดละโอ้หูละคำนี้
บอกเลย
ต้องไปใช้เชอูเอาเนี่ยเอา
พูดละ อ๋อเนี่ย
มันอันนี้มันมีไขมันอ่ะมันมีมันนักอ่ะมันมีน้อย
ก็เราใส่ไปเยอะ
หูเดียวเดี๋ยวมันอร่อยรู้
มันก็คนละอย่างมั้งรสชาติคนละอย่างมั้งั
ม นช่วยยากอันนี้นะ เอาเลย
ไม่มีใครทำขายมั้ง
โอ้มันเปียงรู้
ไม่มีเนาะ ยังไม่เคยเห็นใครทำอันนี้เราทำคนแรกผมไม่รู้
นี่ ในประมาณนะใส่ไข่สักหน่อย ไข่มาใส่ทำหน่อยเพิ่ม
ทำไมอ่ะ
มันมีนักหน่อยนะกะใส่ไข่อันนี้มันออกอ้อทั้งนั้นเนาะ
อ๋อ ครับ
เข้าเลย
ให้พอกินอีกคำสองคำผมไปกินด้วยแล้วครับ ลองฉีกดูหักฉีกได้ไหมเนี่ยแบบฉีกตัวมันหน่อย ร้อนไหมยังร้อนอยู่ไหม โอ้ยเนี่ย เฮ้ยหนังมันก็เปื่อยดีนะไอ้ไส้มันอ่ะ
หนังหอมดี
ครับ
ฮะเอาเนี่ย
โอ้ยร้อนไหมไม่ร้อนเนาะ
อันนี้เหมาเหนืออันนี้เป็นไหมนะ
ไม่
โอ้ ต้องอันเนี้ย
เน้นๆเลยอ่ะ
เต็มที่เลยอ่ะ หมดเลยเนอะสุดยอดเลยอ่ะ
มาครับ
อันเนี้ย 50 บาท
ไปนั่งด้วยนะ 50 บาทเลยเหรอ
เอาเลย50 บาทเอาเลยนี่นะ
มาครับไม่ผมไม่ไหวละกลิ่นหอมมากผมไปนั่งกินด้วยครับไป
ก่อน
เอาอีกครับอีกครับ
เรากำเยอะเนี่ยมันจะเข่งนักนะ
โอ้ย
โป้ท่อ
พอดึงอย่างเงี้ยกลิ่นออกมาเลยอ่ะกลิ่นมันหอมออกมาเลยครับ
หมดเตี้ยเนี่ยนะสุดยอดเลยอ่ะ
ผมขอไปกินด้วยนะครับผม
มาเลยมาเลย
นี่ชิ้นนี้เลยอ่ะ กัดได้เลยเหรอไม่ร้อนเหรอ
กัดแล้วอ่ะต้องกินนะ
อืม
เหมาะ
สุดยอดจริงพ่อ
สุดยอดนะ
มันหอมสมองหมูอ่ะมันหอมอ่องอ แล้วที่ย่างเนี่ย มันก็หอมที่เราย่างด้วย
เหมาะ เหมาะเตะ
นี่ไส้ให้หวานอยู่นะเนี่ยไม่ขม
นะ
อร่อย นุ่มดีมาก คุณผู้ชม เนี่ยข้างในเนี่ยอ๋อ
เหมาะ
โอ้ยอ๋ออร่อยอร่อยนี่นึกถึงพี่ปาล์ม แกชอบ
เรื่อง พี่ปาล์ม มัน
พี่ปาล์มพี่พลอย
เขาอย่างเขาหลามนะมันนะ
วันนั้นหลาม พี่พลอยก็กินได้หมด
พี่ปาล์มก็มักออกอ๋อ คิดถึงเนาะเอาอันนะ
ครับ
หัว ออกเอาหมูเนาะใช้หมูนี่แหละเนาะ หอมดี
ลองเอาวัวต้องใช้วัวไหม
ต้องใช้วัวน่ะ
ใช้วัวเนาะ
กินมันจะชุนกันอ่ะ
แต่มันแห้งหน่อยต้องมีน้ำหน่อยผมว่า หมายถึงว่ามีน้ำซุปมีแกงอะไรเงี้ย แล้วกินข้าว อันนี้เดี๋ยวไว้ที่บ้านชิม ชิ้นนะ
เนี่ย
อร่อยจริง มันนุ่มครับ ไม่คิดว่าจะนุ่มขนาดนี้นะเนี่ย
นุ่มดีหอมดี
หอม
หอมดีทุกอย่าง นี่เขานึ่งมากินก็เดี๋ยวมันไม่กิน เขาต้องย่างหน่อย
ไม่หอม ผมบอกให้ตองนั้น รสชาติเปรี้ยวๆนะ
มันคือตอง ขาวตอง
อร่อยจริง ที่ย่างหอมมาก วันนั้นน่ะ เราทำอแอปอ่ะ1 กิโลเราทำไปกี่แอปนะ 2-3 แอปไหม
อืม
อันเนี้ยเท่ากับ2 แอปอ่ะ
เดี๋ยว อืม
เอาจนหมดอ่ะ หมดหม้อ
หมดแล้ว
เอาถุงนี้เดียว
อืมโอ้สัก3 กำ กินอะไรจะเศร้าอ่ะ ครับ ช่วงนั้นผมนักผมได้
เสียง่ายเนาะ
ได้
ร้อนครับเสียง่ายอะไรเสียง่ายหมด ทำร้านอาหารนี่ต้องระวังเลยของเสียนะ
ตรงเนี้ย
ต้องเก็บของดีๆ
อืมอืม อืม
ถ้าเราย่างนานกว่านี้มันจะแข็งไหมหรือว่านุ่มอย่างเงี้ยเนาะข้างในมันมีแต่ออเลย
เขาย่างมันแต่เพราะมันกับจะกรอบอะไรจ้ะ กรอบหนัง
แต่ข้างในก็เท่าเดิมอะเนาะ
อืม
ข้างในนุ่มมาก
นุ่ม อืมนั่น อืม สุดยอด
ผักคาวตองเมื่อก่อนผมไม่ชอบเลยนะ หลังๆมากินอร่อยดี เขามีประโยชน์ด้วยนะ
บ้านอ่ะผักคาวตองเนี่ยของหนูมันไม่ขาว
ครับ
ตอนเขากินออกเปรี้ยวๆ
ใช่
นั่นแหละ
รสชาติเปรี้ยวๆมันให้หน่อยไหม
อืม อ่ะ เอา ไม่ใช่
นี่กลับบ้านจริงๆมีอันหนึ่งชิ้นหนึ่งเล็กๆไม่ใหญ่
อืม
มันแตกครับ
เอา
เจ้าย่างยังไม่ย่าง ปิดท้ายครับผม
พี่ใจอ่ะ
ไส้อั่วอ่องอ
อืม อ๋อทำผมทำใช้อูก็แอบ หลาม
หลาม
อุ๊บ
เคยอุ๊บอยู่
อุ๊บ
แต่อุ๊บเนี่ย
ชู
เหมือนแข็ง
นั่นได้
มันแข็งอันนี้ อร่อยเลยโอ้เหมาะ โอเคสะใจครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
เตรียมตีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ อ่องโอหลามอ่องโออ่องใช้อูใช้อู
ไส้อั่วไส้อั่ว
ใช้อูอ่องโอนะครับใช้อูอ่องโอโอ้โหเหมาะกับเรียวนะครับเหมาะขนาดเลย